อ่ะมากินไอติมร้อนๆกันโอ้โห
มันจะร้อนได้ไงอะคะไอติมก็ต้องเย็นสิ
มันละลายแล้วเนี่ย ฮะ
จะร้อนได้ไงไอติมก็ต้องเย็นสิ
ไอติมร้อนไอติมเย็นได้ไงล่ะ
ไอติมร้อน
ไม่ร้อนได้ไงไอติมเย็นปาก อืม
ไอติมร้อนไหมคะ
ไอติมร้อนมากเลย ร้อนไหมล่ะ
ร้อนค่ะ
ไม่เชื่อบอกไอติมร้อน
ดูหน้าข้าวดิไอติมร้อนไหมลองกินดู
ร้อนค่ะ
อืม
นะอ่ะพี่สกายลองกินไอติมร้อนไหมคะ
ไอติมร้อน ร้อนมากเดี๋ยวจะให้ยืนกินตรงนี้เหรอ
ไหนไหน นี่ยืนตรงนั้นแหละ
กิน ไม่กินร้อนแล้วกินเย็น
ไปไปไป เย็นเย็นอ่ะยืนกินค่ะยืนกิน
ยืนไกล
ยืนไกลจัง
เออกินในนี้เย็นเลย
มันอุ่นแล้ว
เหรอ น้ำดูแลทุเรียนอ่ะ
ใช่ค่ะของปลารสเผือก
หนูลองกินของ
ไม่สบายอยู่ห้ามค่ะ
กินปลาให้
อ่ะลองชิมลองชิมพี่เขาลองชิม ไหนไหนให้ลองชิมอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
อ่ะลองชิม
Three, two, one.
ก็รังเกียจปลา
ไม่ได้รังเกียจค่ะเดี๋ยวติดไข้
อะไรนะ
เนี่ย
ไม่เอาค่ะ
ไม่ได้รังเกียจแล้วติดไข้หรอ
ยังไง โอ้โหคนไม่สบายกินไอติม
จะกัดแล้วเย็นฟันต้องเหลือ
เอานี้ไหมคะ
มา
ไม่เอา
เย็นฟัน
ไปละ ไปแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้ยไม่ต้องหนูไม่แย่งหรอก
ยังจะแย่งอีกเหรอ
ยังเป็นแท่งอยู่เลย
เทียบกันเทียบกันเทียบกัน
เย็นหมดแล้วเย็น เย็น
ไป